สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับปี 2025 มารวดเร็วแล้วครับ แล้วผมก็มากับนี่บล็อกใหญ่ประจำปีนี้นะครับผมนะฮะ <laughs> ประจำปีเลยเหรอ่ะบล็อกแรกของปีนะครับผมนะเป็นบล็อกใหญ่บล็อกแรกของปีนี้เลยนะครับผมนะฮะ Alliance Insight นะครับผมนะฮะเกี่ยวกับ Ignister กันหน้ากล่องกันเลยทีเดียว ยังมีของเสริมธีมอื่นๆ และธีมใหม่เพิ่มเข้ามา แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรในนั้น ขอขอบคุณ ร้าน Modern Card นะครับผมนะฮะ ที่ เอากล่องดีๆ อย่างนี้มาให้เราได้เปิดรีวิวกันว่าข้างในมีอะไรคร่าวๆนะครับ กันทุกเดือนเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะร้านตั้งอยู่ที่อาคาร Always One ตรงข้ามกับเมกาพลาซ่านะครับผมนะฮะไปใช้บริการกันด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัท Kiss and Kiss ประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถูกลิขสิทธิ์ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับผมนะฮะ นี่จะแจ้งให้ทราบเลย เมื่อก่อนนี้ pre-order กันเท่าไหร่1,500ใช่ไหม เดี๋ยวนี้1,400ครับผม pre-order กับ Kiss and Kiss 1,400เท่านั้นนะฮะซื้อหน้าร้าน 1,450โอ้โห ลดราคากันเลยทีเดียว ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมครับบล็อกใหญ่ไม่ว่าบล็อกไหนไม่ใช่บล็อกใหญ่อย่างเดียว ทุกบล็อกยูกิโอ ลดราคานะครับผมติดตามเรื่องราคากันด้วยนะครับผมนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายของ Kiss and Kiss ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์ ของไทยเรานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันสำหรับบล็อกใหญ่แน่นอนว่ามี 30 ซองกับอีกหนึ่งโบนัสการันตีฟลอยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะนี่ซองนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะใครเปิดบล็อกจะได้โทเค็นแบบนี้นะจ๊ะ แวบๆแบบนี้นะจ๊ะเหมือน super rare เป็นโทเค็นที่ต้องตัดเอานะตัดระมัดระวังกันด้วยนะครับหนูๆน้องๆอ่ะเก็บกล่องไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า30ซองเราได้อะไรกันนะครับผม มาดูกันเลยข้างหน้าเห็นไหมเห็นมังกรไหม <laughs> มังกร ธาตุลม8ดาว รีเจเนซิสดากอนนะครับผมนะฮะตัวนี้ เกี่ยวกับธีมบูอายไหมอะ พลังป้องกันพลังโจมตี 2,500 น่าจะเกี่ยวกับมังกรหินนะOne more the white เยดโด <laughs> นักรบกะโหลกนะครับนักผีธีมนักผีนะมีนักรบมาเพิ่มนะครับว้า อันนี้ธีม ARG ของน้องของบล็อกที่แล้ว White Master อ่ะอันนี้เวทเสริมของตระกูลนักผีนะครับผมนะ เห็นไหม Wizard Act Ignister มาแล้วของเสริม Ignister นะครับผม ตัวนี้สปอร์มันเคยมีตัวเดียวเนี่ย ตอนนี้มันมากันเป็นฝูงเลย เป็น tuner เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ ส่วนเอฟเฟกจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันได้ที่ เพจแปลการ์ดนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ นะครับ เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวรอดูอัปเดตแป๊บเดียวนะครับ มาแล้วแล้วนี่ตัวลูกมังกรตัวลูก <laughs> ของทีม Dragon Ruler นะครับผมนะฮะหลังจากที่ตัวพ่อมันโดนปลดแบนกันมารัวๆ เราก็ได้ ตัวลูกมันมานะครับผมนะฮะเป็นตัวเสริมนะ นี่อันนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเสริมของมังกรหินปะ อันนี้เดี๋ยวผมขออ่านใกล้ๆก่อนผมมองไม่เห็น โอ้โห มันจะเล็กไปไหนเทค <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเป็นเวทเสริม อุ้ยตายแล้ว นี่เวทอะไรเนี่ย โอ้อยากรู้เอฟเฟกต์จัง <laughs> อยากรู้เหมือนทุกท่านแหละ อ่ะไฟวอ Cyber Dragon <laughs> มาเป็น synchro เลย โอ้โห ไฟวอลในร่าง synchro นะครับผม เป็น rare นะวิคีโป้โอ้ตลาด นี่คือครีบอนอ๋อครีบอนตัวใหม่ตัวร่างใหม่นะครับผมนะ เทพหนึ่งดาวธาตุแสง ลูกมังกร อันนี้ Regenesis Verse อันนี้ธีม Regenesis นี่ไง เห็นไหมธีมใหม่ อันนี้ก็ของเผ่ามังกร เรียวโอเรียวเรียวเคเรียว <laughs> อ่านไม่ออกน้อง ARG นะครับผมนะฮะ ตัวใหม่มาแล้ว น่ารักทีเดียวเชียว จะกึ๋ย อันนี้อะไรเนี่ย Heretic Beast Heretic Beast ครับผมนะฮะ ตัวใหม่นะกริฟฟอนนะครับผม ปลุกทีม Heretic นะครับผมนะ อันนี้ตัวมังกรตัวลูกตัวดำนะ อันนี้ฟิลเว้ย เป็นฟิลเกี่ยวกับมังกร7ดาวธาตุแสง synchro ด้วย <laughs> เออเอาไปเล่นกับอะไรนะ Fairy Dragon อู้มาไลส์ อ่านว่าอะไรมาริส มาริสนะครับผมนะฮะ ตัวใหม่ของมาริสนะ เป็นซูเปอร์นะซูเปอร์ใบแรกมาแล้ว เย่และอะไรเนี่ย Red Eye Red Eye Metal Claw Dragon นะครับผมนะฮะ เป็น Metal Dragon ไม่พอ แกเสริม Claw เข้าไปอีกนะครับผมนะฮะ การ์ดเวทมนต์ Claw ของBandit Keith นะครับผมนะ เผาเครื่องจักรมาอีกแล้วสำหรับทีมของ Bandit Keith นะ แล้วก็นี่ Regenesis Warrior นะครับผมนะฮะเบเลซีดนะครับผมเท่ทีเดียวพลัง 2,500 2,500 นะสำหรับทีมนี้นะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย NT 8000 ซีเรียสด้วย <laughs> เป็นเผ่าเครื่องจักรนะครับผม 8 ดาว โอ้ เฮ้ย สวยดีแต่ดันเป็น normal นะ อันนี้กับดักเสริมของอะไรเอ่ยเดียเบล โอ้ กับดักเสริมของเดียเบลนะครับผม เจเดียเบลนะ อันนี้มาไลส์ มาลิส มาลิส in the mirror อู้ <laughs> 7 ดาวครับผม มังกรของ อะไรนะของ Dragon Ruler ultra ใบแรกครับผมมาแล้วนี่ อันนี้ Regenesis Y ไปเร็วๆนะ Curse of Diabel อันนี้ก็ของ Diabel นะChaotic Elements Chaotic Elements นี่เกี่ยวกับ พวก เลเวล5ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืด อะไรสักอย่าง เฮ้ยเท่ๆอู้หู secret ครับผม ดาบ <laughs> secret ผมได้ดาบ secret ใบนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่มีราคานะฮะเพราะว่า เห็นว่าเอฟเฟกน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรน่าจะเป็นหนึ่งในการ์ดสามัญได้ไม่ยากเลยนะ secret มาแล้วอุ้ยสวยงาม อ่ะปลาวานอันนี้เป็นปลาวานของHeretic Beast นะครับและนี่ไซเบอร์นี่ธีมไซเบอร์มันติดชื่อไซเบอร์ด้วยอะไซเบอร์ยอมุนกาดนะครับยอมุนกันนะงูยักษ์ยอมุนกัน เป็นติดชื่อไซเบอร์แล้วก็เกี่ยวกับแน่นอนครับเกี่ยวกับธีม Cyber Dragon ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ของ AI Chaotic Elements อู้ ultimate ครับผม ผมได้ <laughs> อาโค้ด Talker Ignister นะครับผมนะเป็น ultimate แล้วว้าว แจ๋วไปเลย นะฮะ อันนี้ Regenesis โอเคเอ๊ะ มีของไดโนเสาร์มาใหม่ด้วย4ดาวครับผมเป็น normal นะ อันนี้ Regenesis เป็นเวทของ Regenesis นะครับผมนะเวทของไว้ อันนี้ Furious Diabel เจเดียเบลนี่ก่อสงครามครั้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่า E Hero ครับ E Hero Vicious Cross เป็นธาตุมืด7ดาว พลัง 5,500 5,500 เอ๊ะเดี๋ยว พลังแบบนี้เลเวลแบบนี้มันเล่นกับ Regenesis ได้นะเนี่ย ตายแล้วมันผูกกันมันผูกกัน ไปเร็วเลยนะครับ อันไหนมาใหม่เราค่อยว้าวแบบนี้นะครับผมนะ Firewing Pegasus Firewing Pegasus เป็น normal นะ จาก monster ด็อกดอยที่ไม่มีเอฟเฟกตอนนี้มันมีเอฟเฟกแล้วนะครับ หล่อๆเท่ๆ Curse of the Bell อุ้ย Star ไลเซโอน ไลเซโอนตัวใหม่ครับผม เป็นซูเปอร์นะว้าวอย่างเท่อันนี้อะไรเนี่ย โอ้กับดักอันใหม่ของ ลุงทองครับผมของเจ๊ทองนะ ว้าวของดีของดี ผมเอาเลยอันนี้อะไรเนี่ย Brain Controller มันไม่ใช่แค่ Brain Control นะ มันเป็น Controller แล้วมันมาเป็น Tuner Psychic ด้วย1ดาว Eternal Sunshine Eternal Sunshine นี่เล่นคู่กับมังกรธาตุแสง7ดาวนะครับผมนะ และอันนี้ Back Up Back Up Back Up Ignister เออ <laughs> กว่าจะอ่านออก มันมาเป็นซูเปอร์นะฮะ อ่ะ ครึ่งกองแล้ว เดี๋ยวดูซิ มีอะไรกันต่อ ชึ้ง Metal Dragon พรีมา มาที Reactor Dragon นะครับผมนะ ไอตัว 3 ดาวนะ นี่คอนเสริม โอ้ Evil Knight Dragon ครับ เป็นร่างที่มีเอฟเฟกต์แล้วนะฮะ น่ารักน่าชัง ไลเซโอน อ่ะ อันนี้กับดักใหม่ของไลเซโอนนะ อันนี้กับดักเกี่ยวกับธีมอะไรเนี่ย หน้าตามันคุ้นมากเลย แต่มันโด มินัส เออเออเกี่ยวกับพวกโดมินัสนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มาเป็น rare ฮะ ไม่เข้าพวกเลย ตัวก่อนๆมาเป็นพวก secret พวกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นหนึ่งใบที่ใช้ได้ Reborn Brain Controller Curse of the Bell อันนี้ของมังกร เอ๊ะ อะไรเนี่ย เป็นมังกรด้วย มันชื่อว่าแฟเรียเลกิส เกี่ยวกับทีมไหนเอ่ย เอา monster fusion ที่เป็น เอา monster มังกรที่เป็นฟิวชั่นนะครับหนึ่งใบ บวกกับมังกรที่เป็นเลเวล7นะครับ โอเคเลเวล7หนึ่งใบ โอเค อู้โค้ด Igniter <laughs> ไม่ใช่ Ignister ด้วยนะ เป็นไซเวิร์สนะครับผมแล้วก็เป็น Exceed ด้วย Ignister มาลิส อันนี้อาซามิน่าโอ้โห ตรงๆเลย ชื่ออาซามิน่าเลย ไม่ต้องเดาว่าทีมไหน มันคืออาซามิน่านะครับผมนะ ยอมุนกัน โอ้ย ได้ซ้ำ <laughs> ได้น้องคนนี้ซ้ำสองใบ <laughs> แจ่มไปเลย โอ้โห เอ้ย error packaging เปล่าวะ <laughs> เออ แต่ error ได้ดีใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good นะครับผมนะได้ตังค์ได้ตังค์นะครับผมนะ อะไรที่เป็น waifu แม่งได้ตังค์หมดแหละนะครับ Wizard โอ้ย Reactor Code อีกใน โอ้โห และไอหมอนี่ Regenesis Demon เดมิโด เดมิดวาโอ้โหไอ้เหี้ยอ่านยาก แต่เอาว่าเหมือนมังกรในเสือกทะลึ่งเป็นมารนะครับผมนะอ้าวซูเปอร์อีกใบหนึ่งแล้ว AI ใบใหม่นะ บ้าบอจริงเชียว อะไรเนี่ย ไอตัวนี้มันเคยเป็นสิงโต4ดาว พลัง1,700ที่มันเอาไว้ขุดฟิลอะเวทฟิลจากในสุสานอะไอตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่ามันมีธีมเพิ่มขึ้นมาคือมันเกี่ยวกับ monster เทพ พืช และก็สัตว์เลเวล4ลงไปที่เป็นธาตุแสงนะ เออ ก็แปลกๆ เอ้า อันนี้ลิงก์อันใหม่ อันนี้ด็อกราดด็อกโกราดเป็นหิน สำหรับของเสริมเผ่าหินนะของเสริมพวกหินผานะครับผม โอ้โห รีเจเนซิสอีกหมูตัวเลยครับ รีเจเนซิสซาร์เชมอส นะครับผมนะธาตุน้ำมานี่มานี่ โอ้ <laughs> ซิกซามูไรครับผม ชิ ใช่เลย เป็นตัว แต่ว่าเป็น rare นะ เป็นตัว rare อุ้ย อันนี้ Clearing Ignister น่ารักน่าชังทีเดียวเชียว เป็นตัว Secret Normal หรือเปล่า แล้วที่เหลือครับผมเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ชูร่า ชูร่า เป็น psychic พลัง 3,100 3,100 เฮ้ย โคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ย ชอบชอบชอบ นอกนั้น โอ้โห <laughs> อันต้า อันต้าได้ซ้ำ <laughs> ดาบ ดาบครับผม โกลเด้น โกไดออน โกไดออนชูไนเดอร์ โกไดออนชาไนเดอร์ เป็น ultra นะครับผมนะ โอ้โห ผมได้ทั้ง secret ทั้ง ultra เลย ยังไม่หมด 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 มีอีก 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 ไหนดูไปกันเร็วๆเลย โอ้โห ไฟวอลอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้อะไรเนี่ย อ๋อ Heraldic Beast ตัวใหม่ ตัวใหม่ แต่เป็น rare นะครับผมนะ อันนี้คือ Dragon Mine อันนี้เป็นกับดักเคาน์เตอร์ของ monster ที่มีพลังโจมตีและพลังป้องกัน 2,500 อันนี้ของแม่มดป่าขาว เป็นตัว synchro ตัวใหม่นะ แต่เป็น rare นะครับผมนะฮะ หาง่ายหน่อย ดีดีดีเวทใหม่ครับผม เวทของ Heraldic Beast Evil Twin โอ้ ลิงก์ตัวใหม่ของ Evil Twin ครับ ลิงก์หนึ่ง ลิงก์หนึ่ง น่ารักน่าชังเลยทีเดียว Reactor Dragon ป่าขาว Reactor Dragon ป่าขาว Unite Reactor Dragon อันนี้อะไรเนี่ย โทรา Regenesis โอเค เวทของ Regenesis นะ อู้หู <laughs> นึกว่าจะไม่มาซะเลย นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เธอคือ Black Magician ในร่างใหม่นะครับผม ในร่างของ กล่องทอง ธีมของกล่องทองนะ ธีมหีบทอง ธีมที่คาดว่าจะมีราคาแพงที่สุด หูฉี่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยูกินะครับ <laughs> น้องหนูมาด้วย เป็น ultra นะจ๊ะ มา นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เห็น ultra ออกไป2ใบแล้ว ออก3เลยนะครับ กล่องนี้ อ้าว อันนี้เวทฟิลของป่าขาว โอ้ มาอีก1ตัว แหม หมดแล้ว โอเค เนี่ย ของที่ได้คุณดู1บล็อก โคตรคุ้ม ในราคาเพียง 1,400 บาทคุณ นะฮะ อ่ะ ใครเปิดได้อะไร ไม่มีใครคอมเมนต์มาบอกกันมั่งเลยนะ หรือไม่มีใครเปิด เปิดซองก็ได้ ไม่ต้องเปิดบล็อกนะฮะ แล้วมาเล่าให้ฟัง เฮ้ย เราลืมอะไรป่ะ เราลืมนี่ป่ะ <laughs> มา ไหนดูซิ ไหนดูซิว่าได้อะไร ชึบเข้าให้ ตัดกันสดๆนะครับ มาลุ้นกัน ชึบ มันเป็นสี ม่วง <laughs> มันเป็น monster fusion แล้วไม่แวบเลย แม่งไม่แวบเลย พลัง1,800 2,500อะไรวะเนี่ย อันเฮลไก อันเฮลไกอ๋อ อันนี้ของเอลดิชโอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ หมายถึงผมเนี่ยใช้ เพราะผมเล่น deck นี้ <laughs> ที่บอกว่าใช้ได้ เพราะผมใช้นะครับผมนะ อ่ะ โอเค เอลดิชบวกกับ Undead ตัวหนึ่งนะครับผมนะ โอเค ได้ใช้ ต้องบอกว่าได้ใช้ไม่ใช่ใช้ได้นะครับผมนะ อ่ะ ขึ้นไป โอเค และนี่คือทั้งหมดในกล่องนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะ หวังว่าทุกท่านจะ ได้รับความมันในการเปิด หวังว่าจะได้ของดีๆกันแบบนี้นะจ๊ะ และอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยสำหรับการ์ดทางฝั่งของ Kiss and Kiss ประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมนะฮะ แล้วราคาถูกกันด้วยนะครับผมนะ สำหรับปีนี้เป็นต้นไปลดราคาทุกกล่องทุกบล็อกนะครับผมนะ อ่ะ ขอบคุณ Modern Card ด้วยที่มอบบล็อกดีๆอย่างนี้ให้เราได้เปิดกันนะครับผมนะฮะ ก็ยังไงก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบล็อกหน้านี่มีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันเหมือนกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะฮะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ